วันนี้เรามาที่สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร สาขาหนองแขม เพื่อที่จะโอนที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างในซอยเพชรเกษม 39 แยก 1สำนักงานที่ดินแห่งนี้อยู่ในซอยเพชรเกษม 81/6 ซึ่งอยู่ท่ามกลางอาคารพาณิชย์ที่เปิดเป็นร้านค้าร้านอาหารจำนวนมาก เนื้อที่ค่อนข้างใหญ่ และสังเกตได้ว่ามีที่จอดรถจำนวนมาก และส่วนใหญ่จะเป็นที่จอดรถสำหรับผู้ที่มาใช้บริการ ซึ่งจะแตกต่างจากสำนักงานที่ดินทั่วๆไป บริเวณด้านนอกอาคารจัดแบ่งพื้นที่เป็นพื้นที่ส่วนต่างๆได้อย่างลงตัว ห้องน้ำชายหญิงได้รับการปรับปรุงใหม่สังเกตได้จากโถปัสสาวะท่านชายที่ปรับตำแหน่งให้ต่ำลงไม่ต้องเขย่ง มีการดูแลรักษาความสะอาดตลอด สำหรับบุคคลผู้พิการหรือคนชราก็จะมีทางลาดสำหรับรถเข็น เตรียมไว้ให้เช่นเดียวกับสำนักงานที่ดินอื่นๆ ด้านหน้าประตูทางออกจะมีซุ้มสำหรับขายเครื่องดื่ม และทางด้านขวาก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะ วันนี้เราใช้กระบวนการในการโอนทั้งหมดประมาณ 45 นาที เจ้าหน้าที่ให้บริการดีมากๆครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการฝากขายแบบไม่ผิดหวังติดต่อเราได้เลย